ข่าวสะพัดสี่ทิศผู้สูงศักดิ์คนหนึ่งตายในนครหินผานี่เป็นคลื่นลูกใหญ่มหาศาลทุกหนแห่งตกตะลึงในยุคไร้เทพเจ้านำซับผู้สูงศักดิ์ก็บางตาผู้สูงศักดิ์ถือเป็นกำลังต่อสู้ขั้นสูงสุดแล้วปรากฏว่าถูกจับตัวไปจากชั้นเมฆน่าตะลึงเหลือเกินเป็นใครกันแน่ผู้คนอยากจะคาดเดา คนที่สามารถทำสำแดงเคล็ดวิชา10อสูรบรรพกาลได้ทั้งอย่างท่องแท้เช่นนี้บางทีอาจจะมีแค่เสี่ยวซื่อเพียงผู้เดียวแต่เขากลับถูกปฏิเสธเป็นคนแรกเพราะเขาตายไปแล้วทั่วโลกต่างก็รู้1 ปีกว่าผ่านไปในพริบตาเสี่ยวซื่อตายไปนานป่านนี้แล้วหรือจู่ๆก็หวนคิดถึงคนมากมายต่างก็ผิดหวังเพราะเหตุการณ์นี้ผู้คนจึงนึกถึงเขาในอย่างเลี่ยงไม่ได้ต่างก็รู้สึกเสียดายมากประหนึ่งบุปผาที่สวยสดงดงามยิ่งโรยลาทิ้งไว้เพียงความไม่สมบูรณ์และความอาลัยหากซือหาวยังอยู่จะเป็นยังไงเกรงว่าคนมากมายคงจะอยู่ไม่สุขโดยเฉพาะสำนักใหญ่เหล่านั้น หลังซือหาวเนี่ยตาย หัวข้อสนทนาของเขาก็ยังอยู่ เรื่องราวเกี่ยวกับเขาถูกเอ่ยถึงเนี่ยอีกครั้ง และทุกสิ่ง เป็นเพราะมันเนี่ยเหมือนวิชาขุนเฟิ่งที่เคยรู้จัก สีหน้าของหนุ่มสาวบางส่วนสับสนการมีอยู่ของซือหาวราวกับมีขุนเขาใหญ่ทับหัวใจพวกเขาคนรุ่นเดียวกันไม่มีผู้ใดทัดเทียมเขาได้ เขาตายไป1 ปีกว่าแต่ยังมีอิทธิพลมากมายเช่นนี้และเด็กชายเด็กหญิงอายุน้อยลงมาหน่อยกับจิตใจเมื่อรอยชั่วขณะเพราะผู้อาวุโสศิษย์พี่ของพวกเขากำลังพูดถึงคนคนนั้นความรุ่งโรจน์ในวันวานยังคงอยู่ข่าวกระจายทั่วโลกภายนอกคนมากมายกำลังคาดเดาเนี่ยและวิจารณ์ ในวันหลวงประเทศเพิง ซือหาวนั่งอย่างสง่าผ่าเผย10ถ้ำสวรรค์ปรากฏรอบกายและปล่อยพลังชีวิตอมตะแสงเหล่านี้เนี่ยเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งสวรรค์นี่คือ10ถ้ำสวรรค์ของฝ่าบาทองครักษ์บางส่วนอุทานอย่างตกใจต่างก็ตื่นเต้นตะลึงเพิ่งเคยเห็นซือหาวสำแดงเป็นครั้งแรกแม้แต่ราชันสงครามเพิงเจี้ยวก็ตกตะลึงอดถอนหายใจไม่ได้ซือหาวเดินมาถึงวันนี้ได้หาใช่โชคช่วยบรรลุขั้นสุดยอดแต่ละขั้นแข็งแกร่งจนน่ากลัว ที่นั่นมีเนี่ย10ถ้ำ สวรรค์กำลังส่องแสง แต่ละถ้ำในใหญ่โตกว่า10ถ้ำสวรรค์นักพจน์ทั่วไป เมื่อเชื่อมต่อกันเนี่ยเป็นหนึ่งกลายเป็นวงแหวนอมตะแล้วปกคลุมเขาไว้ ซือหาวเนี่ยนั่งขัดสมาธิ มันศักดิ์สิทธิ์และน่าเกรงขามภายใน10ถ้ำสวรรค์มีขุนเฟิ่งหยวนหนีหงไฟกำลังกับเพื่อเมื่อสิ้นเสียงตะโกน ของเขาสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยก็พุ่งออกไป มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมาจากวังหลวงกลิ่นอายน่ากลัวท่วมท้นท้องฟ้าเขากำลังปล่อยดวงจิตของตนเองให้พวกเขาเนี่ยเดินออกจากถ้ำสวรรค์ฝ่าบาทโปรดระวังแม้ดวงจิตจะยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันแต่แยกย้ายเนี่ยกันไปในแต่ละดินแดนเช่นนี้อาจจะเกิดปัญหาได้ เฟิงจิ้วห้ามปรามอองหมิงพยักหน้าแล้วพูดว่าสำนักใหญ่เรานั้นยืนตั้งงานตั้งแต่อดีตยันวันนี้ย่อมมีเหตุผลที่รุ่งโรจน์เนี่ยอยู่ฝ่าบาทได้โปรดระวังด้วยพวกเขาเป็นห่วงมากหากปล่อยแค่ดวงจิตออกไป หากอีกฝ่ายใช้ศาสตราวุธเทพหรือกระตุ้นค่ายกลบรรพการเพียงแค่ดวงจิตอาจประสบวิกฤตเป็นอันตรายต่อพลังปราณของร่างจริงเสือหาพยักหน้าแล้วพูดว่าข้ารู้ในดวงจิตเคลื่อนไหวก่อนเพียงเพราะอยากจะพันธนาการผู้สูงศักดิ์เหล่านี้เรียกไม่ให้พวกเขาหนีไปข้าจะไม่บูมบามเช่นนั้นก็ดีเราราชันพยักหน้า ในตำหนักกลางขุนเฟื่องตัวหนึ่ง นับเย้ยหยานสี่ทิศหดขนาดลงเหลือเพียงหนึ่งเสี้ยวกว่าจากนั้นก็กลายเป็นลำแสงพุ่งออกไปยังแท่นบูชามุ่งหน้าไปยังทะเลเหนือ ซือหาวทราบเนี่ยจากความทรงจำของผู้สูงศักดิ์นั้น อิทธิพลใหญ่สองกลุ่มของเผ่าทะเลร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยหนึ่งคือเจียวผู้สูงศักดิ์อีกหนึ่งคือ ผู้สูงศักดิ์เผ่าทะเลปีศาจผู้สูงศักดิ์ทั้งสองเคยมีความแค้นกับซือหาวโดยเฉพาะเจียวผู้สูงศักดิ์เคยจะสังหารซือหาวหลายครั้งในสงครามรางขุนเฟิงในทะเลเหนือ แต่กลับถูกเนี่ยซือหาวปิดชีพดวงจิต ขุนเฟิงตัวนี้มุ่งหน้าสู่ทะเลเหนือเพื่อไปจัดการพวกเขาต่อมาหยวนหนีสีม่วงตัวหนึ่งก็คำรามสายฟ้าดังเปรียงปัง เดิมเนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารอัคราสว่างไสวห่อหุ้มรอบร่างตอนนี้หดเล็กลงอย่างรวดเร็วสูงไม่ถึง1 มีมันปีนขึ้นแท่นบูชาเนี่ยเพื่อส่งไปยังดินแดนตะวันตกเสือหาวคิดไม่ถึงว่าสำนักนี้คิดลงมือเพ่งเล็งประเทศหินผาเช่นเดียวกันอาภัยให้ไม่ได้เด็ดขาดเขาไม่มีความรู้สึกดีต่อดินแดนตะวันตกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเขาเคยเจอกับโจรกลุ่มหนึ่งที่เป็นกองกำลังของสำนักนี้ เมื่อครั้งที่เขายังไม่ได้ก้าวออกจากหมู่บ้านและบำเพ็ญเนี่ยอยู่ที่นั่นเพื่อตามหาขุมทรัพย์เนี่ยขั้นสุดยอดพวกเขาเข็นฆ่าเผ่า นับชนเผ่าเนี่ยมากมายในดินแดนรกร้างจนมือเปื้อนเลือดเสือหาวเคยกำจัดได้ตนเองไปกลุ่มหนึ่งทั้งยังเคยสังหารตัวนิ่มเทพารักษ์สีทองตัวหนึ่ง ไม่คิดว่าดินแดนตะวันตกจะลงมือด้วยน่าชังเสียจริงราชาสงครามผู้โชคดีที่สือหาวทราบล่วงหน้ามิเช่นนั้นก็ไม่รู้ว่ามีกี่อิทธิพลเข้าร่วม พวกเขาสนิทชิดเชื้อกับสำนักตะวันตกมาจากต้นตระกูลเดียวกันเมื่อครั้งบรรพกาลครั้งนี้คงเข้าร่วมเพราะความสัมพันธ์กับสำนักตะวันตกเฟิงจิ้วกล่าว วิ่งหงไฟแดงฉานตัวหนึ่งกลางปีกบินไปจากแท่นบูชามุ่งหน้าสู่สำนักตะวันตกต่อมาเนี่ยดวงจิตร่างมนุษย์ก็ปรากฏกายมือถือดาบหักสีดำออกเดินทางไปที่เขามาตาจากนั้นพญาหงส์ตัวหนึ่ง ก็ปรากฏกาย ปีกสวยสดแงนหน้าแผดร้องขึ้นฟ้าพุ่งขึ้นจากแท่นบูชาเนี่ยเพื่อไปสู่สำนักปิดฟ้า ดวงจิตสื่อหาวเนี่ยทยอยจากไป เพื่อพันธนาการผู้สูงศักดิ์ของสำนักเหล่านั้นเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้พวกเขาได้ข่าวเนี่ยแล้วหนีไปก่อนหากบุคคลขั้นนี้หนีไปได้ต้องเป็นหายนะในวันหน้าเป็นแน่ เขาตัดสินใจแล้วว่าจะต่อกรกับสำนักใหญ่เหล่านี้ยอมไม่ยอมให้ต้นเหตุเนี่ยแห่งหายนะหลุดรอดไปได้ต้องกำจัดให้สิ้นซากผู้คนตะลึงอึ้งงันซื้อหาปล่อยดวงจิตหลายดวงพานุภาพทวนทนทองฟ้าเขาจะเอาจริงแล้วต่อมาจะต้องเป็นคลื่นลูกใหญ่แน่นอน วันนี้เนี่ยเมื่อหลายสำนักได้รับตำรากระดูกที่ ส่งกลับมาต่างก็ตะลึงและปนสงสัยมีผู้สูงศักดิ์ตายไปคนหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกันแน่สิ่งที่ ทำให้นะครับสิ่งที่ทำเนี่ยรับไม่ได้ที่สุดคือประเทศนินพาย้อนกลับมาข่มขู่พวกเขาให้พวกเขาส่งมอบศาสตราวุธประจำสำนักบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งอัปมงคลอาจเกิดหายนะนองเลือดก็เป็นได้ ภัยเนี่ยอภัยให้ไม่ได้คำพูดข่มขู่ของพวกเขากลับถูกคืนกลับมาโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้แต่นิดแม้กระทั่งว่าร้ายแรงกว่าคนคนนั้นเป็นใครกันมีผู้สูงศักดิ์ของสำนักปิดฟ้าเนี่ย กับสำนักตะวันตกอยู่ประเทศอินผาไม่ใช่หรือเชิญพวกเขามาถามไม่แน่ชัด เทือกเขาแห่งหนึ่งในประเทศอินผามีถ้ำสวรรค์ที่เพิ่งเปิดแห่งหนึ่งภายในมีสองสิ่งมีชีวิตกำลังนั่งขัดสมาธิรอบกายปกคลุมด้วยแสงเรือนรางประดุจเทพเจ้ากระจายกลิ่นอายยิ่งใหญ่ หนึ่งคนในนั้นเนื้อตัวขาวสะอาดดุจหยกแม้จะเป็นร่างมนุษย์แต่จมูกยาวมากทั้งยังมีงาช้างเนี่ย แวววับคู่หนึ่งเป็นช้างมังกรหยก ผู้กล้าเนี่ยของดินแดนตะวันตกนั่นเองสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เป็นสัตว์มงคลประจำสำนัก อีกหนึ่งเคยเป็นมนุษย์เปี่ยมด้วยกำลังวังชากำลังหายใจเนี่ยเข้าออกมีไอรูปมังกรเนี่ยลอยออกมายามหายใจเพียงมองก็รู้ว่าเป็นมือดีไม่ธรรมดาหากสื่อหาวเห็นคนคนนี้ย่อมไม่แปลกหน้าในอดีตหลังเขาต่อสู้กับสื่อคนพี่ในโลกแห่งความว่างเปล่าคนผู้นี้เคยลงมือพร้อมกับยายเฒ่าซีหัวเพื่อสังหารเขา เขาเป็นผู้สูงศักดิ์สำนักปิดฟ้านี่เอง ครั้งนั้นคนคนนี้เคยใช้พลังคำสาปที่ประหลาดอย่างมากทำให้สื่อหาวแทบจะติดกับไปเถิดเราไปดูสักหน่อยว่าเทพเจ้าตนใด บังเกิดในตระกูลสื่อพวกเขาหยุดทำสมาธิลุกขึ้นแล้วมุ่งหน้าไปยังนครหินผา ขณะยังห่างจากดินแดนจักรพรรดิสูงตั้งงานทั้งสองก็หยุดลงชายชราสำนักปิดฟ้ายิ้มแย้มแล้วพูดว่าเราจะไม่ไปเสี่ยงรออยู่ข้างนอกดูซิข้าจะสั่งสอนพวกเจ้าอย่างไร เขาตัดสินใจใช้คำสาปสังหารบุคคลสำคัญของประเทศหินผาเพื่อให้ที่นี่จารจนวุ่นวายสิ้นดี เขาแสยยิ้มเนี่ยเผยฟันขาวสะอาดแรดูโหดเหี้ยมอำมหิต พวกเจ้าเพิ่งมาหรือเสียงเย็นละเยือกดังขึ้นทำให้สองผู้สูงศักดิ์แข็งเป็นหินโดยพลัน ต่างก็ขวัญหนีดีฟอกวาจานั้นชัดเจนหรือหลายประหนึ่งดังข้างหูเนี่ยพวกเขาห่างจากนครหินผาอย่างไกลปรากฏว่ามีคนพบตัวเขาแล้วหรือช่างน่ากลัวเหลือเกินนี่มัน ในตาเนี่ย นับในนครหินผามีลำแสงหนึ่ง เส้นพุ่งผ่านไปพวกเขาไม่อาจหลบหลีกได้มันเป็นดวงตาสายตามองทะลุทิศทิศดวงตาที่มีตาดำสองลูกที่ซือหาวครอบครองนั่นนี่ ข้าพวกเจ้าแล้วข้าจะได้ออกเดินทางไปแต่ละสำนักแล้วซือหาวคึมพำ เยืองย่างกลางเนี่ยนับพาจากวังหลวงมายังฟ้าสูงเขาฆ่าผู้สูงศักดิ์ไปคนหนึ่ง ยอมรู้ว่ามีใครบางคนเนี่ยต้องการจัดการตระกูลสื่อทราบว่าผู้สูงศักดิ์ทั้งสองอยู่ในเขตประเทศหินผารอคอยมาเนิ่นนานแล้ว คำพูดชัดเจนอย่างมากดังก้อง ฟ้าฟาดเนี่ยของประเทศหินผานักพจน์มากมายเนี่ยตื่นตกใจ คนนั้นคือใครผู้คนเนี่ยเห็นร่างเรือนรางถูกหมอกปกคลุมชั้นแล้วชั้นเล่าแรดูยังหนุ่มมากโผล่บนท้องฟ้าสูง ต่อมาผู้สูงศักดิ์สำนักปิดฟ้าและดินแดนตะวันตก ก็ประวันพันคือเมื่อพวกเขาเห็นโฉมหน้าซือห่าว ก็อดตะโกนเสียงดังไม่ได้ราวกับเห็นผี เป็นไปได้อย่างไรเจ้ายังมีชีวิตอยู่พวกเขาขนลุกขนชังเสี้ยววินาทีที่เห็นซือห่าวก็รู้เนี่ยศึกเย็นว้าตั้งแต่หัวเจ้ารดเท้าน่าตกใจเหลือเกินคนที่ตายไปแล้วแท้ๆทั่วร่าเนี่ยล้วนรู้ทำไมยังมีชีวิตอยู่ไป พวกเขาเนี่ยไม่อยากรีรอแม้แต่นิดหันหน้าหันหลังเนี่ยจากไปทันทีเสี่ยวซื่อโผล่มาท้ายพวกเขาในอกสั่นขวัญแขวนไม่มีความคิดจะต่อสู้ตัดสินชะตา คิดแค่จะหนีไปให้ไกลชิงซือหาวมีความเร็วยิ่งยวดปีกขุนเฟิงเนี่ยปรากฏขึ้น กับคือปีกปล่อยพานุภาพทวนทนทองฟ้าตัดทางเนี่ยรอดพวกเขาในพริบตาขณะเดียวกันราชันเนี่ย สงครามอองหมิงกับเฝิงจิ้วก็ปรากฏกายพร้อมกับเราองครักษ์เหินขึ้นฟ้าด้วยพลังมหาศาล คนนั้นคือใครคนมากมายในนครหินผาจด จ้องเนี่ยร่างซือหาวด้วยความแข็งใจ ที่นั่นเนี่ยมีแสงขมุกขมวเรือนรางผ้ามัวรู้สึกราวกับว่ารู้จักสังหาร ผู้สูงศักดิ์ทั้งสองตะโกนหมายจะฝ่าวงล้อมซือหาวเนี่ยก็คือปีกพันระเบิดเสียงนับดังตูม พลังเนี่ยหยินหยางโคจรซัดสาดไปข้างหน้าราวกับมหาสมุทรสะเทือนพวกเขากากเลือดทันทีสงครามปะทุในเสี้ยววินาที มันเนี่ยดุเดือดและรุนแรงสะเทือนฟ้าดิน กอบ เพิ่งจะป่ามือคู่สูงศักดิ์ดินแดนตะวันตกก็ร้องโหยหวน งาช้างเนี่ยขาวกระจ่างคู่นั้นถูกฟันเนี่ยจนหัก ตกลงไปในมือซือหาวถูกเขาได้โยนไปให้อ่องมิ่งเจ้าทำไมยังอยู่ช้างเนี่ยมังกรหยกไม่ยอมจำนน จักรพรรดิหินผาเจ้ารอดมาได้อย่างไร ผู้สูงศักดิ์สำนักปิดฟ้าใจเต้นไม่เป็นระสับเขาไม่เข้าใจเอาเสียเลยทำไมคนตายถึงได้ปรากฏตัวเมื่อวาจานี้หลุดออกมานครหินผาก็สั่นไหวข่าวนี้ช่างน่าสะพรึงกลัวมันเหลือเชื่อ อยากใช้คำสาปหรือเจ้ายังเนี่ยใช้ไม่ได้ซื้อหาพูดด้วยเสียงเย็น เมื่อยกมือกระแสไฟดุจทะเลก็วาดเนี่ยผ่านดังเปียพลังคำสาปเนี่ยทั้งหมดดับสลาย ผู้สูงศักดิ์สำนักปิดฟ้าร้องโหยหวนร่างกายเนี่ยครึ่งซีกดำเกียมศึกนี้เกินคาดช้างหยก ถูกสังหารก่อนจากนั้นก็เสียเนี่ยก็เป็นผู้สูงศักดิ์สำนักปิดฟ้าที่หัวหลุดจากบ่าเลือดไหลหลั่งผู้สูงศักดิ์ทั้งสองต่างก็สิ้นชีพวายชนเรื่องจริงหรือภายในวังหลวงประเทศหินผาดังจอแจจอแจเสี่ยวซื่อปรากฏกายครั้งทำให้ทุกคนเนี่ย ตกตะลึงมันดุจเทพนิยายน่าตกใจเหลือเกินข่าวแพร่สวัสดิ์ประเทศหินผาสั่นสะเทือนแพร่กระจายไปไกลอย่างรวดเร็วและในวันเดียวกันนี่เองก็มีข่าวกระจายไปแต่ละดินแดนแล้วว่ามีคนเนี่ยบุกโจมตีแต่ละสำนักใหญ่ ผู้ลงมือมีพลังหยวนหนีหงไฟพญาหงเป็นต้น ยิ่งใหญ่กว่านั้นมีข่าวแว่วมาจากทะเลว่าขุนเฟิ่งตัวหนึ่งไปเยือนตามล่าเจียผู้สูงศักดิ์ตัวหนึ่งปัตภีวิจารเนี่ยเกี่ยวก้าวมันเกิดอะไรขึ้นข้ารู้แล้ว บางทีซือหาวอาจจะฟื้นคืนชีพแล้วจริงๆหยวนหนีหงไฟขุนเฟิ่งล้วงเป็นดวงจิตของเขาหลังมีคนนึกขึ้นได้ก็ตกใจอย่างยิ่งพญาหงตัวนั้นคืออะไรไม่เคยได้ยินมาว่าเขาบำเพ็ญวิชานี้มาก่อนนี่ มันพิสูจน์ว่าข่าวลือที่เขาจับตัวนางฟ้าเย่ฉานในตอนนั้นเป็นความจริงได้เคล็ดวิชาไม่สมบูรณ์เช่นนี้มา ในวันนั้นโรคราระสับระสายผู้คนไม่เชื่อมากนัก แต่ก็อดสงสัยไม่ได้หรือซือหาวจะฟื้นคืนกลับมาจริงๆมันสะเทือนขวัญเนี่ยเหลือเกินตะลึงกันทั่วปัตตภีชายหนุ่มเนี่ยผู้สูงส่งที่ตายไปแล้วคนหนึ่งปรากฏกายอีกครั้งหลังผ่านไป1 ปีกว่าไม่มีเรื่องเหนือเนี่ยธรรมชาติเนี่ยและสะเทือนโลกาเช่นนี้แล้วเสี่ยวซื่อจริงหรือสวรรค์เกิดอะไรขึ้นเขาปรากฏกายอีกครั้งแล้ว บาระหำนักเพียง1 วันเท่านั้นเขาส่งดวงจิตของตนออกไปป่าปาสำนัก อมตะทั้งหลายพร้อมกันนี่มันอหังการปานใดกัน นี่เป็นการเนี่ยเป็น ใหญ่ในใต้ร่าเนี่ยอย่างแท้จริงเขาจะต่อต้านสำนักใหญ่เหล่านั้นเพียงลำพังเรื่องจะลงมือพร้อมกันในวันเดียว ผู้คนต่างฉงนใจต่างวิพากษ์วิจารณ์กันทุกคนแห่งเดือดพล่านขณะเดียวกัน ร่างจริงเนี่ยของซือหาวก็เดินทางแล้วมุ่งหน้าไปยัง ราสำนักเขาเนี่ยทยอยไปเยือนที่สำนักเพื่อประกาศศักดา เรือหินเนี่ย นะเรือหินลาพิษเขาเรียกพิศวงยาวหลายพันจ้างลำหนึ่งเหินเวหาสำนักมากมายในดินแดนรกร้างต่างก็ตื่นตระหนกตกใจ นี่เป็นเรือขั้นเทพของประเทศหินผาข้ามฟากฟ้าหมายทะลุกำแพงดินแดนอันแข็งแรงทนทานมุ่งหน้าไปยังดินแดนอื่นมันกระจายพลังอำนาจยิ่งใหญ่ จะมุ่งหน้าไปดินแดนใดกันประเทศหินผาจะทำการใหญ่แล้ว ดินแดนโลกร้างในตอนนี้เนี่ยอึกทึกคึกโครมนานแล้วทุกคนต่างก็คาดเดาว่าซื้อหาวคืนชีพแล้วใช่หรือไม่กระทั่งตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุป มีอิทธิพลใหญ่เนี่ยไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ที่ให้ความสนใจตอนนี้เมื่อเห็นเรือล้ำค่าประจำประเทศแล่นไปทุกคนเนี่ยก็ต่างสะดุ้งสะเทือน ปกติเรือลำนี้จะไม่ถูกใช้งาน แต่หากปรากฏให้เห็นต้องเป็นสงครามแดนดินจู่โจมสำนักหรือประเทศว่ากันว่านี่เป็นเรือรบอันดับหนึ่งเมื่อครั้งบรรพกาลของตระกูลสื่อ เมื่อแต่เนี่ยสัญญาณดังขึ้นผู้กล้าทั่วประเทศก็เคลื่อนไหว มันจะเป็นสงครามตัดสินชะตากับศัตรูเวลาผ่านไปหลายปีคนมากมายต่างก็ลืมเรือโบราณลำนี้แล้วแล้ววันนี้ปรากฏให้เห็นอีกครั้งมัน ข้ามผ่านนภาเพื่อปราบปรามสำนักอมตะหรือประเทศเก่าแก่ นะครับนะ ใดกัน ทลายกำแพงดินแดนแล้วพวกเขาจะไปดินแดนลึกลับข่าวแพร่สะพัดเนี่ยออกไปทันทีทำให้ชุมนุมเนี่ยชุลมุนวุ่นวาย นี่ไม่ใช่การวางท่าใหญ่โตแต่ ข้ามดินแดนไปจริงจะปิดฉากปราบปรามครั้งใหญ่ เรือหินลาเนี่ย พิศวง นามนะทะลุมิติเนี่ยมาถึงดินแดนลึกลับยอมกรหนขึ้นมาทันใดคนมากมายต่างตะลึงพึงเพลิด มันกว้างใหญ่ปานใดขยายเนี่ยจากหลายพันจ้างเป็นหนึ่งจ้าง กลายเป็นวัตถุใหญ่โตมโหฬารเบียดเสียดเต็มนภาประหนึ่งกำแพงเมืองเนี่ยลอยกลางอากาศเสือหาวยืนอยู่บนหัวเรือทอดมองทิวทัศน์เบื้องล่างเส้นผมปลิวว่อนสีหน้าเรียบเฉย ดวงตาสุกใสอาภรณ์ดำคือผับมีราชันสงครามอองหมิง เฟิงเจี้ยวขนาบข้างทั้งยังมีองครักษ์หลายพันคนความสามารถเพียบพร้อมไม่เอ่ยถึงสิ่งอื่นเพียงคู่สูงศักดิ์ทั้งสามก็สามารถทำลายหนึ่งสำนักให้ราบเป็นหน้ากองได้ เสือหาวทิ้งดวงจิตให้นั่งแท่นเนี่ยบัญชาการในนครหินผาหาต้องกังวลแท้จริงแล้วไม่จำเป็นต้องเคลื่อนเนี่ยกำลังมากมายปานนี้แต่หากตัดสินใจจะลงมือกำราบสำนักอมตะแล้วอยากจัดการให้เงียบๆก็ทำเนี่ยไม่ได้แล้วหากเป็นเช่นนี้สู้รบให้ชื่อดังกึกก้องสะเทือนโลกราเสียเลยดีกว่า ลวดลายโลหะของเรือรบขั้นเทพงดงามสิ่งที่เลอค่าที่สุดมันไม่ใช่เนี่ยพลังต่อสู้ไม่ใช่การป้องกันแต่เป็นความเร็ว มีพลังวิเศษสามารถทะลุมิติ อาวุธแบบนี้เนี่ยล้ำค่า นับหายากยิ่ง บางทีอาวุธบางอย่างเนี่ยสามารถทลายมิติได้ชั่วครู่แต่หากคิดจะทะลุมิติมาเนี่ยนานชนิดเป็นไป ไม่ได้เด็ดขาดนะเขามาตะยอดเขาเนี่ยสูงตะงาน หมอกเรือนล้างเนี่ย รายล้อมมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า หลายปีมานี้เนี่ยกลับประสบวิกฤตครั้งแล้วครั้งเล่า สถานที่แรกที่ซือหาวเลือกก็คือที่นี่ เพียงเขาเนี่ยเข้าไปชิดก็ทำให้คนเฝ้าประตูตกใจ เห็นเรือรบมโหฬารเหินเวหามาทะยานลงราวกับก้อนเมฆสีคราม ผู้คนเนี่ยรู้สึกหนักอึ้งขึ้นมาชั่วขณะ มันผู้ใดกันกล้าจู่โจมเนี่ยตระกูลฉิน เสียงอุทานดังขึ้นมีคนรีบกลับไปรายงานข้างใน ในเวลาเดียวกันบนยอดเขาไม่ไกลนัก ดวงจิตซือหาวก็ลืมตากระโดดขึ้นเนี่ยเรือหินราพิษ กับเนี่ยคืน10ถ้ำสวรรค์ของซือหาว ดวงจิตซือหาวเคลื่อนไหวพร้อมกัน นี่เป็นจิตเพียงหนึ่งเดียวที่ไม่ลงมือ เฝ้าติดตามสถานการณ์นอกประตูตลอดเวลา พวกเจ้าเป็นกองกำลังประเทศหินผาหรือเบื้องบนตระกูลฉินเนี่ยยืนอยู่หน้าประตูสำนักด้วยความกระสับกระส่าย นี่จะใช้พลังประเทศลุกรานเขามาตาหรือ พวกเขาไร้ความมั่นใจหวาดกลัวเล็กน้อยตอนนี้ประเทศหินผา มีผู้สูงศักดิ์หลายคนขณะที่พวกเขามีเพียงคนเดียว หากเปิดศึกจริงผลที่ตามมาคงเลวร้ายจนไม่กล้าคิด ตระกูลชินของข้าไม่ได้ร่วงเกินพวกเจ้าใหญ่ต้องกีทาทัพมาจัดการกับเราเช่นนี้ ชายชราคนหนึ่งตะโกนถาม ยังต้องพูดอะไรอีกมีคนในตระกูลชินสมคบคิดกับสำนักใหญ่เปิดเผยความลับให้พวกเขา ยังคิดปฏิเสธอีกหรือ ราชันสงครามกล่าวด้วยน้ำเสียงเนี่ยเยือกเย็น เขาไม่มีความรู้สึกกับตระกูลฉินแม้แต่นิด ตอนที่ซือหาวทรุดตัวลงและรักษาตัวที่นี่ เมื่อ1 ปีก่อนเนี่ยถูกพวกเขาปองร้ายหลายครั้ง แทบจะสิ้นชีพไปก่อน หากไม่เห็นแก่หน้าซือเจอหลิงกับฉินยี่หนิง พวกเขาลงมือทำลายร้างที่นี่ตั้งแต่ครั้งนั้นแล้ว และครั้งนี้แม้ตระกูลฉินจะไม่ลงมือโดยตรงแต่พวกเขาอาศัยความสัมพันธ์ ซับซ้อนเนี่ยของซือเจอหลิงกับฉินยี่หนิงชินหาวกับซือหาวทราบความลับบางอย่างของประเทศหินผาเปิดโปงเพื่อสมคบ ร่วมเนี่ยสมคบคิดนับร่วมกับสำนักใหญ่ เพราะอยากได้ทองคำทะลุมิติ พวกเจ้าใส่ร้ายอย่างชั่วช้าสามัญชายชราถือกระทาเนี่ยทองคำม่วงสีหน้าทะลึงถึงผู้เช่นนี้ ประเทศหินผาคิดว่าผู้มีผู้สูงศักดิ์ไม่กี่คนก็สามารถทำตามเพอใจได้หรือแต่เพิ่งทะลุทะยานเนี่ยเท่านั้น ขณะที่เขามาตาเนี่ยของเราสยบปัตภีพวกเจ้ายังต่อยตามเนี่ยอยู่เลยหญิงชราคนหนึ่งตวาดแววตานางเป็นประกายรอบส่งกระแสจิตบอกคนอื่นจำต้องสกัดเรือรบลำนี้ให้ได้ก่อน จากนั้นติดต่อสำนักอื่นเพื่อปราบปรามประเทศหินผาพร้อมกันมิฉะนั้นจะเป็นหายนะภายหลัง ในตอนนี้เรือเนี่ยหินนับราพิษทะยาลงจอดหมอกควันเนี่ยบนหัวเรือกระจายตัวเผยเห็นเนี่ยร่างหนึ่งตรงข้ามเขามาตะพันก็มีเสียงอุทานดังขึ้นอะไรนั่นมาซื้อหาวทุกคนเนี่ยหน้าประตูนาตระกูลฉินเนี่ยตกใจ แต่ละคนอึ้งงันไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น ข่าวเนี่ยกำลังแพร่กระจายทั่วดินแดนโลกร้างเขามาตะได้ยินข่าวหรือหนาหูจะเชื่อได้อย่างไรทว่าตอนนี้ตัวเป็นเนี่ยเป็นปรากฏขึ้นแล้วเป็นไปไม่ได้เขาตายไปเมื่อ1 ปีก่อนแล้วชายชราเนี่ยคนหนึ่งแพ้เสียงร้องรับความจริงไม่ได้ต้องรู้ว่าพวกเขารู้มากกว่าเนี่ยคนอื่นเชนยี่เหน่งเคยเฝ้าหมู่บ้านหินผาที่ว่าไม่อยากขึ้นสวรรค์หากซือหาวยังอยู่นางจะทำเช่นนี้ได้อย่างไรซือหาวเนี่ยที่นี่นะมาที่นี่ครั้งรู้สึกหดหู่ใจไม่น้อยแต่สีหน้านิ่งเฉยไม่พูดไม่จากกวาดสายตาเนี่ยผ่านเบื้องบนของตระกูลฉิน ทุกคนเนี่ยต่างก็หวาดหวั่นพรั่นพรึงร่างกายเย็นวาบเมื่อนึกถึงเรื่องเมื่อ1 ปีก่อนพวกเขาก็หวาดกลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ตอนนั้นแทบจะทำให้ซือหาวตายตอนนี้เขามีชีวิตอยู่และปรากฏกายที่นี่เป็นหายนะครั้งใหญ่โดยสิ้นเชิง ที่นี่เนี่ยเคยถูกรุกราน นะค่ายกลเนี่ยป้องกันได้รับความเสียหายชาวหินผาไม่มีอะไรต้องกังวลแค่ราชันสงครามกับเฟิงจิ้วก็บุกเข้าไปได้แล้วพวกเจ้าควรดีใจครั้งนี้เนี่ยยังไม่ได้เด็ดขาดข้าจะใช้ชีวิตพวกเจ้า ข้าเนี่ยจะไว้ชีวิตพวกเจ้า อ๋องเนี่ยพูดว่าส่งอาวุธประจำสำนักมาไม่มีทางชาวตระกูลฉินต่างก็ถืออาวุธมีไฟโทสะสุมท่วง นับตั้งแต่เนี่ยอดีตยันวันนี้พวกเขา นับข่มขวัญปฐพีมาตลอดหาเคยถูกคนบุกเข้าสำนักเช่นนี้ คนที่ร่วมมือกับสำนักใหญ่เรานั้นจะต้องชดใช้ถ้าไม่อยากตายก็รีบทำลายขั้นบำเพ็ญของตนเสียอองหมิงพูดอีกอย่างคนที่ร่วมปองร้ายจากพระหินผาเมื่อ1 ปีก่อนก้าวออกมาเฟิงจิ้วพูดเสริมเสียงเซี่ยวเนี่ยวินาทีเขา ชาวตระกูลฉินตกใจและมีน้ำโหเลือดพุ่งพล่านไม่คิดว่ายิ่งใหญ่เยี่ยงเขามาตาจะเวทนาถึงเพียงนี้ ถูกคนข่มขู่และตักเตือนเขามาตายอมให้พวกเจ้ากำเริบเสบสารไม่ได้ชายวัยกลางคนแววตาเย็นละเยือกตะโกนเสียงดังเขามาตาเสื่อมโทรม ที่ต่ำต้อยยังคิดจะปลูกปั่นให้เกิดการจลาจลพวกเจ้าเนี่ยยังไม่เข้าใจสภาพของตนอีกหรืออองหมิงกล่าวทำให้คนพวกนี้เนี่ยหน้าดำหน้าแดงด้วยโมโหเพียงไม่นานเขามาตาก็ตกต่ำจนถึงจุดนี้ถูกดูหมิ่นแบบนี้ไม่เห็นอยู่ในสายตาช่างหน้าโมโหเดือดดาลจริงๆนี่เป็นความเนี่ยอัปยศอย่างหนึ่งไม่เอ่ยถึงสิ่งอื่นใดเพียงประเทศหินผาบุกรุกในวันนี้ก็เท่ากับตบหน้าพวกเขาฉากใหญ่ ในอดีตพวกเขายังคิดจะโค่นเนี่ยประเทศนับเก่าแก่ไม่คิดว่าวันนี้จะกลับตาลปัตรถูกรุกรานบีบคั้นให้พวกเขาปณีประนอมมิเช่นนั้นจะเจอหายนะปิดประตูเปิดค่ายกดสังหารผู้บังอาจบุกรุกให้สิ้นซากผู้สูงศักดิ์เขามาตาพูดออกคำสั่งเสียงเย็นละเยือก บุคคลเนี่ยสำคัญของตระกูลฉินถอยกลับไปหมดแล้วพวกเขารู้สึกขี้ขลาดไร้ความสามารถจะใช้ค่ายกลสกัดการโจมตีเพื่อให้ผู้มาเยือนชดใช้ด้วยเลือด แค่เศษค่ายกลไร้ค่ายังกล้าโอดอ้วนับโอ้อวดเนี่ยอีกหรืออองหมิงหัวเราะลั่น ในเวลาเดียวกันมีแสงกระพริบเนี่ย บนเส้นผมซือหาวหินตีเทพเจ้าลอยลงไป ทะยานเนี่ยลงหน้าประตูพร้อมกับผู้สูงศักดิ์ทั้งสามเริ่มทำลายค่ายกลในทันทีอะไรกันชาว ตระกูลฉินเนี่ยอุทานอย่างตกใจ เพียงเนี่ยแค่ชั่วครู่ประตูก็ถล่มภายใต้การชี้แนะของหินตีเทพเจ้าผู้สูงศักดิ์ทั้งสามทลายประตูได้ในชั่วเวลาสั้นๆ หุ่นฟันแตกกระเด็นก้อนหินเนี่ยเกิดกิ้งประตูของเขามาตะล้มลงนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่ส่งอิทธิพลเนี่ยกว้างไกล ไม่คิดว่าจะมีคนเนี่ยกล้าทำเช่นนี้ทั้งยัง สำเร็จอีกด้วย สังหารผู้สูงศักดิ์ของเขามาตะตะลึงมึนงง มือเนี่ยถือศาสตราวุธเทพเจ้ากระโดดขึ้นไปหมายอยากใช้อาวุธสังหารในมือจู่โจมผู้สูงศักดิ์ทั้งสามใน ทันทีแต่ทว่าเขาต้องผิดหวังเป็นแน่ผู้สูงศักดิ์ทั้งสามสื่อศาสตราวุธบรรพกาลล้วนเนี่ยตกทอดจากเทพเจ้าตอนนี้ระเบิดเสียงเนี่ย ฟันออกไปข้างหน้าพวกเจ้าคอยดูขอเพียงข้าไม่ตายสักวันข้าจะทำลายประเทศหินผาเขาเนี่ยบันดาลโทสะควบคุมศาสตราวุธเตรียมจะหลบหนีเข้ามิติตอนนี้สื่อหาวเคลื่อนไหวแล้วเมื่อเขาสะบัดแขนเสื้อ ก็เกิดเนี่ยคลื่นขึ่มราวกับมีมหาสมุทรกว้างใหญ่สาดซัดเสกหม้อต้มยาเนี่ยสีเงินของประเทศหินผาออกมาปกคลุมเขาทันทีเจ้าผู้สูงศักดิ์ตระกูลฉีร้องเสียงหลงในตอนนี้เองศาสตราวุธเนี่ย ในมือเขาก็ เสียนะครับการควบคุมถูกหม้อเนี่ยใบนั้นเก็บไปขณะเดียวกันซือหาวเนี่ย ก็สะบัดแขนเสื้อ ฟาดเขานะจนกากเลือด ร่างกายเนี่ย ยกกิ่งนับตกลงไป ในเนี่ยเขา อมตะอีกครั้ง นะครับหนีไม่พ้นเนี่ย แต่อย่างใด ราชันสงครามเนี่ยก็อองเมฆนับมองหน้าการรู้เนี่ย ใจอย่างยิ่งกระตุ้นสาตาวุธในมือยามหิตมารอยเนี่ยลงไปโจมตีผู้สูงศักดิ์เพียงหนึ่งเดียวของเขามตะทันใดนี่เป็นสาตาวุธเทพเจ้าตอนนี้มันระเบิดรอบด้านส่องแสงสว่างสีสันมงคลสาดส่องเจิดจ้าอย่างที่สุดภาพน่ากลัวทำให้คนมากมายทรุดตัวลงกับคืนไม่ผู้สูงศักดิ์ตระกูลฉินร้องรั่นแผดเผาเลือดลมเตรียมจะต่อต้านพร้อมกับรมนี้เสียดายที่การดิ้นรนของเขาเปล่าประโยชน์เมื่ออยู่ต่อหน้าศาสตราวุธชั้นนั้น ถูกศาสตราวุธเนี่ยสองชิ้นกวาดเข้าอย่างจังระเบิดเป็นจุนในบันดลกลายเป็นหมอกสีเลือด ดับสูญทั้งกายและจิตราชันทั้งสองไม่แยแสในเมื่อตัดสินใจลงมือแล้วจะปล่อยผู้สูงศักดิ์คนนี้ไปได้อย่างไรมิเช่นนั้นเนี่ยจะเป็นหายนะในภายภาคหน้าแน่นอนสงครามต่อมาเป็นไปตามคาดเขามาตะยิ่งใหญ่เสื่อมโทรมลงแล้วแม้จะเคยรุ่งเรืองมากแต่ตอนนี้แม้แต่ค่ายกลป้องกันก็เสียหายไม่มีปัญญาต่อสู้แม้แต่นิด บังอาจคิดปองร้ายประเทศหินผาทั้งยังทำร้ายจักรพรรดิหินผาตายข้าคิดบัญชีนี้กับพวกเจ้าสังหาร เสียงตะโกนเนี่ยก้องฟ้าคู่สูงศักดิ์ทั้งสามนำมือดีรุ่นหลังเนี่ยหลายพันชีวิต นะของตระกูลหินผาเนี่ย บุกเข้านะครับนะขาวมาตะกวาดร้างที่นี่หาใครต่อต้านก็สังหารไม่เว้นสงครามนี้ขาวมาตาถูกตีพ่ายเบื้องบนเนี่ย ร่มสลายบาดเจ็บล้มตายกันเป็นเบื่อ ราชันเนี่ยทั้งสาม ตามหาตัวผู้เนี่ยที่เคยปองร้ายสื่อหาวจนพบถูกสังหารทั้งหมดเราคนที่สมรู้ร่วมคิดกับสำนักใหญ่เพื่อต่อกรเนี่ยกับประเทศหินผาถูกฆ่าจนเหี้ยนนับจากศึกนี้ไปตระกูลฉินพินาศย่อยยับชื่อถูกรบออกจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตกต่ำบนโลกมนุษย์อย่างสิ้นเชิงไม่มีทางรุ่งโรจน์ได้อีก หากไม่ใช่เพราะฉินยี่หนิงเป็นแม่สื่อหาวนางบางทีสำนักนี้อาจจะถูกทำลายด้วยก็เป็นได้เสียดายที่ของกำนันเนี่ยศึกน้อยมากนอกจากศาสตราวุธ เทพเจ้าไม่กี่ชิ้น วัตถุวิเศษยาวิเศษอื่นแทบไม่มีเพราะเคยถูกเจดีย์น้อยกับสิ่งมีชีวิตอมตะกินจนเกลี้ยงสำนักตะวันตกเนี่ยกับสำนักปิดฟ้าไม่ธรรมดาไม่เคยถูกคนลุกรานของสะสมตั้งแต่อดีตยันวันนี้น่าตะลึงต้องมีของวิเศษมากมายเป็นแน่ โอเคเจอกันนะคลิปหน้าของ